อย่าลืมกด Subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกยอดวิวเนาะทุกช่องทางเลยนะคะ ที่ติดต่อติดตามกัน ก็อย่าลืมค่ะ รับชมผ่าน รับชมช่องทางนะคะ ของ YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทอย่าลืมกด Subscribe นะคะ และแตะที่กระดิ่งไว้ด้วยนะ เวลาน้องปาอัพคลิปนะคะ ก็จะได้เห็นคลิปเนาะระบบเขาจะได้แจ้งเตือนนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะสำหรับยอดวิวเนาะยอดไลค์นะคะ ยอดแชร์ ชอบคลิปไหนแชร์คลิปนั้นเลยค่ะ ก็ขอบพระคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ด้านหน้านี้เลย อีกหนึ่งรุ่นที่แรงมากๆ ทั้งกระแสแรงนะคะ แล้วก็เกจิก็เป็นอีกหนึ่งเกจินะคะ ที่แรงมากๆเลยในปีนี้นะคะ แรงจริงๆค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นพระขุนแผนแรงครูค่ะ พลิกชีวิตนะคะ นี่ พระขุนแผนแรงครูพลิกชีวิตนะคะ พระอาจารย์แจ้ค่ะ ก็อุปถัมภ์นะคะ เมตตาออกแบบยันนะคะ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมด้วยด้านหน้านี้เลย น้องปาเหลือเพียงเท่านี้นะคะ จะส่งให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รุ่นนี้นะคะ พระอาจารย์แจ้ท่านก็มอบผงนะคะณมีกินไม่รู้สิ้นนะคะ จานแผ่นยันด้วย แล้วก็มอบชนวนโลหะต่างๆด้วยนะคะ มวลสารก็ผงเตชะบูชานะคะ จากเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวด้วยโอ้ที่จังหวัดอุบลราชธานี ไม่มีใครน่าจะไม่รู้จักนะ น่าจะเกือบทั้งประเทศนะคะ โด่งดังมากๆเลยสำหรับเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะนี่ ยาคูจุนนะคะ ท่านเก่งมากๆเลยนะคะสำหรับ วัดป่าเจ้าสัวเนาะเสนาสนะนะคะ วัดป่าเจ้าสัวยาคูจุนท่าน ก็ออกนะคะ แจกรุ่นที่ว่าโด่งดังมากๆเลยโอ้โหยาวไกลแบบ ทั้งโลกทั้งประเทศเลยนะคะ หลากหลายประเทศมากๆเลยสำหรับพระขุนแผนพลายกัญญา นะคะ พระขุนแผนพลายกัญญานะคะ แม่นิดนั่นแหละปาเรียกสั้นๆนะคะ เพราะว่าปาก็ลูกศิษย์ของท่านยาคูจุนด้วย แล้วก็ นับถือนะคะ แล้วก็ศรัทธาแม่นิดนะคะ พระขุนแผนรุ่นนี้มากๆจริงๆเพราะมีประสบการณ์กับตัวเองเลยนะคะ ดีจริงๆเลยสำหรับพระขุนแผนพายกัญญานะคะ แม่นิด ก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะ พระขุนแผนแรงครูพลิกชีวิตเนี่ยก็มีมวลสารผงเตชะบูชาจากเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวด้วย วัตถุประสงค์นะคะ ก็เพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมค่ะ ที่พักสงฆ์ธรรมทัศน์นะคะ ที่ปากช่องนครราชสีมา ซึ่งรุ่นนี้เสกไปทั้งหมด 2 วาระนะคะ ก็มีเป็นพิธีกดนำฤกษ์นะคะ ที่ปากช่องที่นครราชสีมานะคะ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ธรรมบันดาลนะคะ แล้วก็มีเป็นพิธีอธิษฐานจิตนะคะ ที่วัดน้อมประชาสรรค์ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย นี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แรงจริงๆค่ะ เพราะว่ามีหลากหลายท่านที่สนใจบูชา ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาเดี๋ยวป้าบอกรายละเอียดนิดนึงเนาะอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาไม่ได้มีแค่ด้านหน้านี้นะคะ ด้านหน้าที่เห็นนี้เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ น้องปาแกะลุ้นออกมานี่ ก็ได้ตามนี้เดี๋ยวจะหยิบให้ชมว่าด้านหลังสวยงามมากๆนะคะ พระอาจารย์แจ้ท่านออกแบบให้ด้วยนะคะ ออกแบบเมตตาออกแบบยันนะคะให้ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ด้านหน้านี้กล่องสีแดงสีสันสดใสนี้ก็คือรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคค่ะ น้องปาแกะออกมาแล้วก็ได้2เนื้อนี้ตามที่โชว์เลย นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เขาไม่ได้มีแค่รายการลุ้น มีทั้งตะกรุดนะคะ แล้วก็มีอีกหลากหลายรายการเลย และที่สำคัญค่ะ รายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคด้านหน้านี้มีลุ้นถึง60เนื้อกันเลย เยอะมากนะคะ เยอะมากๆจริงๆเลยค่ะ มีทั้ง60เนื้อกันเลยนะคะ มีถึง60เนื้อให้ลุ้นเลย สนุกกันเลย เนี่ยเหลือเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องปาจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อ แล้วก็ราคาแจ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์เนาะ ใต้คลิปนะคะ ด้านล่างนะคะ จะปักหมุดเอาไว้ให้ก็อย่าลืมค่ะ เลื่อนไปดูด้วยนะ อ่ะ มา เรามาดูกัน น้องปาเอาแปะ ความจริงเขาจะแปะเอาไว้ที่ฟองน้ำเลยค่ะ รายการนะคะ เขาจะแปะไว้ที่ฟองน้ำ แต่ว่าน้องปาแกะออกมาแล้วน้องปาก็แปะไว้นี้ นี่ เขาจะมีบอกเนื้อเลยค่ะ เรียบร้อยเลย รายการที่ 22 นะคะ เนื้อสุริยันจันทราฝังตะกรุดเงิน สร้าง 555 องค์ ก็คือ รายการนี้ นี่ ซูมเข้าไปให้ชัดๆ สวยงามมากๆ สุริยันจันทรานะคะ แล้วก็ฝังตะกรุดเงินนะคะ ด้านหลัง ถือว่าเป็นพระขุนแผนอีกหนึ่งรุ่นที่ออกแบบมาได้สวยงามมากๆ และพระอาจารย์ท่านก็เมตตาออกแบบยันให้อีกด้วยนะคะ ด้านหลังนี่เลย แรงครูพลิกชีวิตนะคะ มีโค้ดชัดเจน แต่เลขน้องปายังไม่แน่ใจ เดี๋ยวน้องปาดูให้ว่าเลข จะอยู่ตรงไหน เพราะพระผงบางทีดูเลขยากค่ะ บางทีมองไม่เห็น มองไม่ค่อยเห็นเลขนะคะพระผง แต่น้องปาเห็นโค้ดนะคะ ที่จิ้มโค้ดเอาไว้ก็คือตรงนี้ นี่ แต่ไม่เห็นเลข ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้หรือว่าเห็นเลขนะคะ แจ้งน้องปาได้เลย เพราะว่าบางทีน้องปาสายตาไม่ดีค่ะ บางทีน้องปามองไม่เห็น ต้องลงกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วน้องปาไม่ได้ลงกล้อง สวยงาม สร้าง 555 องค์เองค่ะ ไม่ได้สร้างเยอะเลย น้อยมากๆสำหรับเนื้อนี้นะคะ สร้าง 555 องค์ตามที่เขาแจ้งเอาไว้ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นตะกรุดเงินเห็นไหมคะ ด้านหลังเป็นหนุมาน แล้วก็เป็นตะกรุดเงินนะคะ แรงครูพลิกชีวิต พระอาจารย์แจ้นะคะ อีกหนึ่งเกจิคณาจารย์ที่โด่งดังมากเลย ปีนี้คือดังมากๆจริงๆ ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนรู้ว่าตัวเลขนะคะ เลข number อยู่ตรงไหนแจ้งน้องปาได้นะ เพราะน้องปายังไม่เห็นนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งลุ้นที่น้องปา เปิดแล้วแกะออกมา ก็คือเดี๋ยวก่อน ทำไมถึงตั้งไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะคะ ช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ทุกช่องทางที่ติดตามกัน แล้วก็น้องปาแกะลุ้นออกมาได้เนื้อนี้ จำไม่ได้ว่าเนื้ออะไร <laughs> แต่สวยมากๆเลย แต่มีบอกค่ะ เขามีบอกเนื้อชัดเจนเลยค่ะ สวยงาม ก็คือดีมากๆเลย เพราะว่าทำงานก็โอเคเลยค่ะ ละเอียดเรียบร้อยมากๆ เพราะว่ามีเนื้อมีอะไรชัดเจน แล้วก็พระก็สวยงามมากๆ มวลสารดีมากๆเลย ที่สำคัญเลยมีผงนะ มีกินไม่รู้สิ้นด้วยนะคะ แล้วก็สุดๆเลยผงเตชะบูชานะคะ จากเสนาสนะวัดป่าเจ้าสัวเนี่ย นี่ น้องปาได้ รายการนี้คือรายการที่ 60 ค่ะ โอ้ รายการสุดท้ายเลยค่ะ รายการที่ 60 เป็นเนื้อมหาว่านก้นคกนะคะ โรยนพรัตน์สร้าง 2999 สวย เนื้อดูแบบเรียบๆ สวยๆ นะคะ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ พระขุนแผนแรงครูพลิกชีวิตนะคะแรงครูพลิกชีวิตพระอาจารย์แจ้นะคะ ที่วัดน้อมประชาสรรค์เนาะ ที่อยุธยานะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวบาจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวท สวัสดีค่ะ